เอาละครับผู้ชมครับนกหวีดยาวเวลาเดินเริ่มเกมแข่งขันในแมตช์พิเศษในวันนี้ครับระหว่างห้วยไร่อีหลีน่าในเสื้อขาวกางเกงน้ำเงินถุงเท้าขาวพบกับยอดทีมมอนนักเรียนขาสั้นแห่งสยามประเทศอย่างทีมมอนและหมอนทองวิทยาที่ลิขสิทธิ์ถูกต้องเลยครับอ่ะลูกนี้ครับโอ้โห
อุ้ย
แม่จังหวะนี้หัวไม่ดีครับเรียนไม่เก่งครับผม
เรียนไม่เก่งอ่า
เรียบโอ้โหลูกนี้ ยิงแบบ เหนือความคาดหมายครับพี่ใกล้ห้วยร่องพี่ยูรีของพี่พี่ก้องห้วยไร่ครับ
แต่บอลบอกว่าให้ลูกบอลมาพร้อมลายเซ็นหน่อยนะครับผม
โอ้โหนี่ฮะพี่ก้องบอกยังก่อนไว้หน้าแทงมาสวยใส่ขวาลงนี้เรียบ ยังอยู่ล่างขวามือได้เลยนะครับและแทงหลุดมาจังหวะนี้มาแล้วอัคนีใส่ซ้ายเรียบ
เรียบเรียบเรียบ
เรียบ เรียบ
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 ถ้าไทยไหว้ป้อมยิงนำเนี่ยได้ลุ้นเลยนะ
โอ้โห
เรามีลุ้นแจกเสื้อจากบอสแจ้คอมพาร์ตนะครับ
อ่าใช่
เฮ้ยแจกจริงนะบอสแจ้บอกเอาเลยพี่ถูกโอ้โหลูกนี้เคสสั่งไม่เข้าใจแทงมาที่เป้าพลิกสวยวรากรเรียบ
ไม่ต้องแต่งไม่มาเจ้าเต้ลูกบอลนะครับ เรียบเรียบ เรียบ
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 ฮีมาเลโก้
ฮีบิโก้
ฮีมาเลโก้
ฮีบิโก้
ฮีมาเลโก้โก้
โกโก้
เอาทั้งเตน้องบีมทั้งอะไร
เอาคนแรกนะฮะเดี๋ยว
คอมเมนต์เยอะมาก
ข้างสนามนะฮะแคปหน้าจอมาเลยพร้อมกับสลิปที่โอนกันนะฮะร่วมบริจาคนะฮะ
เมาหลุดไปจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับดูแบบล้ำหน้าวรากรหลบหนึ่งคนวรากรเรียบร้อยท่าดีใจของเขาครับท่าดีใจยังไงพี่เต
วิ่งหาแฟนบอลหน่อยวิ่งหาแฟนบอลหน่อย่
นี หัวใจมานี่
ขอถ้าถ้าในไลฟ์สดจะเห็นเลยฮะเราจะถ่ายจากมุมสูงเข้ามา
นี่ฮะพามูสูงก็ขอบคุณพี่ด้วยครับที่
เราไปดูไปดูได้นะฮะไม่รู้เฟซอะไรเขาไลฟ์อยู่อะ สามศูนย์แล้วนะฮะโอ้โหท้าย
โอ้ สกอร์ตอนนี้สามลูกแล้ว
อืม
พี่ศิลป์เอาไงต่อพี่ ยังก่อนนะยังก่อนนะ
พี่ศิลป์บอกว่าเดี๋ยวรอโอ้
ใครอะ
น้องออโต้นะฮะโอ้โห
บอโต้
ใช่ฮะ
บอโต้เอาแล้วพี่โจอี้ดีใจแทนกับพี่แจ็คเลยนะฮะ
มาฮะ พี่โจอี้กับพี่ก้องติวประตูแล้วฮะ
โอเคฮะ
เขาบอกว่าใช้มือได้นะ
โอ้ เออ
ก็ได้เก็ต
ห้าพัน
ยังไงโอ้
ปิดโอ้
ย
เฮ้ยลูกนี้
ไอ้ ไม่เอามั้งห้าพันเนี่ย
ภาพช้าโอบี
โอ้พี่พี่บอยวสันต์บอกว่าต้องโทษเจสซังที่ยิงไม่เข้า ถ้ายิงเข้าไปก็จบแล้ว
เออพี่ต้องเตะบอกไม่อยากยิงเด็ดครับผม
โอ้โห
ลูกพอ
เรียบ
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 ล
โอ้
ย
บอยเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห หมอแจ็คบอกมันเป็นแผน
อ่าไลแมนฟังให้ดีนะฮะแต่ถ้า
ล็อกเข้าขวาแล้วก็มายิงมังป่านเสาสองแปรเรียบ
เรียบ เรียบ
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 โล
โ
ใกล้ถึงแล้วกัน
อ้โหเอาละฮะ
เฮียโจ้บอกเดี๋ยวลงไปเตะเองด้วย
โอ้ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับจากจังหวัดพิจิตรครับแทงมาที่เจษฎาต่อส้นเท้ามาวะลอกอลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าล้ำหน้าครับ
โอ้เด็กพิจิตรแล้วครับเนี่ย อาจารย์บอกรับนะยก
เออต้องยกต้องยกเห็นด้วยฮะเห็นด้วยจังหวะนี้ฮะ
เออ ถ้าบอกว่าถ้าให้ด้วยไม่ยกแล้วลูกนี้
เออถ้าแบ่งเขาด้วยอาจจะได้นะ
อันนี้อันนี้ น้องได้ทั้งหมดหมื่นสี่หัก
โจอี้ภูสิทธิ์ครับผม พี่ก้องจ่ายสวยมากลำพ้นใส่ขวา
โอ้ ย
เอาบางฟากอฟออกนะฮะส่งน้องกายครับนี่ไปครับฮับเฮอร์
ลูกที่เจ็ดมาแล้วฮะจากเจ้านายเจษดา
โอ้โหลูก
โอ้โหพี่ก้องบอกอันนี้เน้นมากเน้นมากเลยฮะ
ฟิกเลยเน้นมากครับนะห้ามบุรีเลยและวรากรแม่ลูกนี้ผู้สาวตัวเซฟเอาไว้ได้ครับเป็นโซนซุ้มหลังคา ยังไงก็รบกวนเจ้าหน้าที่เราสแกนออกให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวบอกพื้นที่นะครับขอบพระคุณครับผม เชิญต่อครับพี่โจ้ครับ แต่วันนี้โดนอีกห้าพันโดยวรากรหรือไม่
เตาเตะฮะ
หรือว่าฝรั่งหมอนทอง ลูกนี้
อ้าว
โอ้โห
ไม่เอามา
ไม่เข้าครับทีมนักร้องหรือว่านักบอลเลยทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวทางอาจารย์สกลนะครับจะพาลูกๆหมอนทองเนี่ยเดินไปขอบคุณแฟนบอลทั่วสนามนะครับ
ห้ามหลุด เดิน
ที่นะครับไม่ต้องวิ่งลงมานะครับเพื่อ save ความปลอดภัยด้วยนะครับ
เอา ใช่เอางี้จะ มอบให้หมอนทอง แปดพัน และบริจาคให้กับโรงพยาบาลอีก แปดพัน บาท
เอาอีกเหรอจัดไปเนี่ยแล้วก็
พี่อันนี้ พี่ก้องคนเดียวพี่ก้องคนเดียว หนึ่งหมื่น บาท
คนเดียวเลยครับสำหรับพี่ก้องห้วยไร่ฮะ
พี่ก้องยิงได้เอาไป หนึ่งหมื่น บาท
เฮ้ยเฮ้ยลูกนี้
เอ้ย
ผมนึกว่าดูวอลเลย์บอลทีมชาติไทยอยู่
เออออนุมาเซต
เซตแล้วก็กระโดดตบกระโดดปัดอีกหนึ่งทีมาแล้วจังหวะนี้แทงมาอีกหนึ่งทีครับพลิกเข้าเสาขวาลูกนี้โอ้โหฮันเตอร์
ดีนะปื้ม ไอเสาบัดซบ
ไอ้เสาทรพีก้องห้วยไร่ครับแม่จ่ายบอลมาไม่ตรงครับบอลอยู่ที่ปอโต้บอลอยู่ที่ปนวัฒน์ครับ